ตอนนี้ถึงแล้วครับเราอยู่ที่วัดไชยวัฒนาราม วัดไชยวัฒนาราม อันนี้เสียค่าเข้าด้วยใช่ไหม เท่าไหร่อ๋อคนละสิบบาท ค่าเข้าก็คนละสิบบาทครับนี่สองใบพี่ธงโมงครึ่ง
ถ้าเราแต่งชุดก็ไม่ทันหรอก
ไม่ทัน ไปเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันต่อครับค่าเข้าสิบบาทไม่แพงนะเขาก็จะบอกว่าห้ามปีนป่ายเจดีย์พระพุทธรูปบุปรางแทนต่างๆกำแพงนะครับห้ามใช้โดรนโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยวัดไชยวัฒนารามก็อารมณ์ประมาณนี้เลยนะยุคเก่านะครับ คือเรามาช้าไปเราแวะหลายวัดเกินวันนี้เรามาเจอตรงนี้ที่ที่สุดท้ายครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ความเก่าของโบราณสถานครับสวยบรรยากาศดี
ตีของเรายับหมดเลยเนาะ
แต่ เรามาช้าไปนิดนึงเราเลยอดแปลงร่างนะครับกลายเป็นคนโบราณ
ไม่มีชุดไทยแล้ว
ไม่ใช่ได้เราจะ
เราต้องมาแต่เช้า
เราต้องมาแต่เช้านี่ใช่ไหมน้องเขากำลังถ่ายรูปนะครับนี่เขาก็เห็นไหมเขาถ่ายรูปกัน
เขาสวย
วัดไชยวัฒนารามนั่นบรรยากาศนะครับสวยนะแล้วก็เป็นวัตถุโบราณเก่าแก่ครับตรงนั้นก็กำลังบูรณะอยู่นะตรงนั้น เห็นไหม
เนี่ยเขาก็มา
นี่ เห็นไหมนี่ท่านขุนทั้งสองท่านนะฮะก็บรรยากาศก็สวยครับบรรยากาศดีนะ เด็กๆก็มาแต่งชุดไทยถ่ายรูปได้นะฮะนี่ <laughs> น้อง น่ารักเชียว
ไม่มา
ติดแม่น้ำนะครับตรงนี้วัดไชยวัฒนารามคือแบบสวยนะสวยไหม สวยมากและอากาศดีมากคือเรามาตอนเย็นด้วยตอนนี้ก็ใกล้จะใกล้จะหกโมงแล้วนะฮะ เนี่ย ดู บรรยากาศประมาณนี้
เนี่ยเขาบูรณะใหม่ปะ
นี้เราก็จะมาขึ้นบันไดตรงนี้ครับขึ้นได้นะแต่ห้ามปีนป่ายโบราณสถานอยู่จังหวัดอะไรนะที่นี่อยุธยานะครับแล้วเขาจะเข้าไปยังไงด้านในคือแบบสวยนะก็เป็นโบราณสถานเก่าแก่นะนี่ถ้ากล้องส่องมามาเดี๋ยวผมส่องดูอันนี้ ว่าความเก่าแค่ไหนคือตรงนี้ก็จะเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มากๆนะครับแล้วก็แต่ว่าพระพุทธรูปก็จะไม่มีเศียรแล้วน่าจะโดนตัดไปตั้งแต่ยุคก่อนๆนะฮะ ไม่มีเศียรสักองค์เลยนะ ก็มีชาวต่างชาติมาเยอะแยะเลยนะครับ คือสวย ความเก่าเก่าจริงๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระปรางประธานมันเป็นเจดีย์ทรงปรางตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของวัดนะลักษณะปางจตุรมุขนะครับนั่นแหละประมาณนี้นะเพื่อนๆคือสวย ใหญ่มาก สององค์นี้ก็ยัง มีเศียรอยู่นะครับแต่ว่าแขนไม่อยู่แล้ว บรรยากาศก็เรือ เรือขนสินค้า สรุปทริปนี้คือวัดไชยวัฒนารามคือเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่ครับเสียค่าเข้าแค่คนละสิบบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะแต่งชุดไทยย้อนยุคนะครับก็มีนะมีให้เช่านะครับที่นี่วันนี้เราก็ลาไปก่อนพามาแล้ววัดไชยวัฒนารามโบราณสถานเก่าแก่ใครอยากมาแวะมาเที่ยวได้เลยจังหวัดอยุธยา